ชาวไทย ร่วมกันคิดให้ก้าวไกลไปข้างหน้า วันหนึ่งถ้าไม่มีข้าวในนาปลาก็ไม่มี เราจะทำกันอย่างไร ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้เป็นประเทศทางการเกษตร ที่มั่นคงยั่งยืนเสียแต่วันนี้ วันหน้าเราขอท้าว่า ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกับรายการรวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่อีกแล้วครับท่านก็พี่น้องเกษตรกรและผู้สนใจนะครับ กำลังติดตามอยู่ช่วงหนึ่งว่าเราจะเตรียมพร้อมเกษตรกรอย่างไรในต้นฤดูการผลิตใหม่ วันนี้เราก็มาติดตามต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับที่ว่าเตรียมพร้อมเกษตรกรไทยกันอย่างไรในต้นฤดูการผลิต 2557 ในช่วงต้นฤดูฝนนี้ แล้วก็มี ทั้งสินค้าเกษตรชนิดใดบ้างอยู่ในภาวะอะไรนะครับในช่วงต่อไปเชิญท่านผู้ชมไปพบกับการเสวนาโดยผู้นำในการดูแลเกี่ยวกับ ด้านการผลิตที่กล่าวมาตั้งแต่ตอนเปิดงานนะครับว่า ก็ประกอบด้วยใครบ้างนะครับ ท่านแรกก็เกี่ยวกับ ด้านน้ำนะครับว่าน้ำจะดีไหมอย่างไรในการจัดการด้านการเกษตรก็ คือผู้แทนจากกรมชลประทาน ต่อไปก็อธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับจะดูแลในเกี่ยวกับ แนวโน้มที่สดใสของสินค้าซึ่งก็เป็นไก่เนื้อและผลิตภัณฑ์ของไก่เนื้อนะครับ เรื่องข้าวก็หนีไม่พ้น อธิบดีกรมการข้าว นะครับ ด้านประมงก็มีผู้แทนกรมประมงนะครับก็จะมาดูแลในเรื่องของการผลิตกุ้งขาวนะครับว่าปีนี้เป็นยังไงบ้างตลาดสดใสหรือไม่ อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับก็ดูแลสนับสนุนการผลิต พืชทุกชนิดนะครับ ว่า ตัวไหนบ้างเป็นสินค้าที่ต้องระมัดระวังหรือว่า แนวโน้มสดใสนะครับ เกี่ยวกับยางพาราก็เป็นสินค้าที่น่าเป็นห่วงก็วันนี้ก็มีผู้อำนวยการองค์การสวนยางซึ่งดูแลโดยตรงเกี่ยวกับ การขายการผลิตแปรรูปในด้านยางพาราก็มาร่วมเสวนาด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวแทนของเกษตรกรไทยทั่วประเทศก็คือประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติก็มาร่วมวงในการเสวนาวันนี้ด้วย นอกนั้นก็มี Smart Farmer ก็คือเกษตรกรปราดเปรื่องก็มีผู้แทนคือนายชวัฒน์หนูทองได้มาร่วมวงเสวนาก็ขอเชิญท่านผู้ชมไปติดตามบรรยากาศการเสวนาได้เดี๋ยวนี้เลยครับ
นะครับเราก็จะมาดูถึงการบริหารจัดการน้ำกันบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณสักท่านละ 3-4 นาทีนะครับเพื่อให้เห็นภาพรวมกันก่อนนะครับ โอกาสนี้นะครับเชิญท่านรองอธิบดีกรมชลประทานนะครับท่านสุเทพน้อยไพโรจน์นะครับได้กล่าวถึงการบริหารจัดการน้ำครับ
ครับ
เพราะว่าฤดูการผลิตใหม่กำลังจะมาแล้วนะครับ
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ กรมชลประทานนะครับ ก็เป็นกรมหลักนะครับในเรื่องปัจจัยการผลิตด้านน้ำซึ่งผมว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ก็ทราบดีแล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของเดือนพฤษภา เกษตรกรทั้งส่วนใหญ่ที่อยู่นอกเขตชลประทานก็คงจะรอเรื่องน้ำฝนด้วยนะครับแล้วก็รอว่าวันแรกนานี้จะมีการคาดหมายลักษณะของฝนอย่างไรผมขอเรียนให้ทราบนะครับว่าฝนปีนี้ของเราเนี่ยค่อนข้างจะแย่มากนะครับค่าฝนเฉลี่ยเนี่ยณปัจจุบันนะครับอยากให้เกษตรกรทราบไว้ว่าค่าฝนเฉลี่ยเนี่ยน้อยที่สุดในรอบ30 ปีนะครับอยู่ถึง 30% ในพื้นที่ภาคกลางนะครับภาคอีสานซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ นะครับที่มีการเพาะปลูกเนี่ยยังน้อยกว่าเกณฑ์เฉลี่ยประมาณ 13% นะครับอันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เตือนไว้ ในส่วนของการคาดหมายลักษณะอากาศซึ่งเป็นปัจจัยนะครับจำเป็นสำหรับเกษตรกรนั้น เห็นฝนที่ตกในอยู่ช่วงนี้นะครับอย่าคิดว่า ฤดูฝนจะเริ่มเข้าแล้วนะครับฤดูฝนยังไม่เริ่มเข้าเต็มตัวเนื่องจากว่าลมเนี่ยยังไม่เปลี่ยนทิศนะครับยังไม่เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ นะครับการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยคาดไว้ว่า ฝนเนี่ยนะครับจะเริ่มตกประมาณปลายเดือนพฤษภาอย่างจริงจัง นะครับอย่างไรก็ตามผมเชื่อมั่นว่าเกษตรกรหลายท่านที่มาอยู่ในที่นี้ก็เป็นเกษตรกรที่อยู่ในเขตบริการของกรมชลประทานนะครับจะเป็นในเขตชลประทานหรือนอกเขตชลประทานที่ใช้น้ำต่อเนื่องจากกรมชลประทานก็ตามนะครับก็อยากจะทราบว่าวันนี้กรมชลประทานให้ความมั่นใจอย่างไร ในพื้นที่นะครับส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ยนะครับน้ำต้นทุนของเราเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ย ดีพอสมควร ลุ่มเจ้าพระยานะครับถึงแม้ว่าจะมีความตกใจค่อนข้างจะมากเลยว่าน้ำเมื่อ สิ้นสุดฤดูฝนที่แล้วน้ำน้อยปัจจุบันกรมชลประทานนะครับบริหารจัดการน้ำมีน้ำเหลือในพื้นที่ของเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์เนี่ย ผมว่าเพียงพอนะครับที่จะเข้าสู่ฤดูการผลิต ในช่วงของเดือนพฤษภาได้ฉะนั้นกรมชลประทานก็พิจารณาแล้วถึงอยากจะให้ความมั่นใจนะครับแก่เกษตรกรทั่วไป โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือที่ไม่อยู่เหนือเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์นั้นเนี่ยน้ำดีภาคอีสานก็เช่นเดียวกันเนี่ยในเขตชลประทานนะครับสามารถที่จะเพาะปลูกได้เลยนะครับประมาณเดือนมิถุนาซึ่งก็เป็นฤดูกาลปกติ ในภาคตะวันตก ในภาคตะวันออกก็เช่นเดียวกันสามารถที่จะเพาะปลูกได้แต่อย่างไรก็ตามในภาคตะวันออกนะครับฝนปีนี้น้อย นะครับ น้อยกว่าเกณฑ์เฉลี่ยถึงประมาณ46%นะครับซึ่งน่าตกใจ ในเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับเป็นเขื่อนที่มีน้ำน้อยมากช่วงนี้ พื้นที่ที่รับน้ำจากเขื่อนขุนด่านเนี่ยก็อาจจะต้องล่าช้าไปปลูกเอาเดือนประมาณเดือนกรกฎา นะครับ ในพื้นที่ภาคใต้ก็ปลูกได้ปกตินะครับแต่ภาคใต้ปีนี้ก็ แย่มากนะครับโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกในฝนน้อยกว่าเกณฑ์เฉลี่ยถึงประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยานะครับซึ่งเป็นพื้นที่เพาะปลูกใหญ่ของประเทศเลยตั้งแต่ท้ายเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์นะครับผมให้ความมั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่กรมชลประทานนะครับได้ประกาศหรือได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับว่าในพื้นที่บางส่วนในพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งกรมชลประทานเนี่ยจะคาดหวังไว้สำหรับไว้บริหารจัดการน้ำในช่วงของการที่น้ำมีเยอะนะครับน้ำท่ามีเยอะเราสามารถเพาะปลูกได้แน่นอนตั้งแต่วันที่ 5 จะเห็นได้ว่านะครับเราเริ่มส่งน้ำเข้าสู่คลองชัยนาทป่าสักแล้ว นะครับตั้งแต่วันที่ 5 เราเพิ่มปริมาณขึ้นมาเป็นจาก 40 กว่าเป็น 60 กว่าปัจจุบันถึงประมาณ 90 กว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วอันนั้นคือให้ความมั่นใจโดยชัดแจ้งแล้วนะครับว่าในพื้นที่ลุ่มต่ำของ คลองชัยนาทป่าสักนั้นสามารถเพาะปลูกได้จะเป็นทุ่งท่าวุ้งทุ่งเชียงรากนะครับพวกนี้เพาะปลูกได้เลยหรือฝั่งซ้ายของคลองชัยนาทป่าสัก ในพื้นที่ลุ่มต่ำของฝั่งตะวันตกนะครับของแม่น้ำเจ้าพระยาก็ดำเนินการได้ทันที ฉะนั้นนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลเรามีน้ำเพียงพอเรามีน้ำทั้งเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์ถึง 2,800 กว่าล้านณปัจจุบันนี้ นะครับ 2,800 ล้านรวมทั้ง 4 เขื่อนก็ประมาณ 3,200 ผมสามารถที่จะบริหารจัดการได้ในช่วงของ รอฝนของเดือนพฤษภาถึงแม้ฝนจะมาปลายเดือนนะครับสามารถที่จะเพาะปลูกได้แน่นอนนะฮะอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับแถมเรายังนะครับบริหารจัดการไว้เผื่ออีกนะครับว่า
ครับ
ฝนในปกติบ้านเราจะทิ้งช่วงประมาณปลายมิถุนาถึงต้นกรกฎาคมผมมีน้ำเพียงพอนะครับขอให้ท่านดำเนินการตามแผนที่กรมชลประทานกำหนดแล้วกันนะครับอันนี้ผมอยากให้ความมั่นใจถ้าท่านมีอะไรสงสัยก็ให้ซักถามต่อเนื่องจากนี้ได้เลยนะครับครับยินดีครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับเป็นความมั่นใจจากกรมชลประทานขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับก่อนที่จะถึงวันพืชมงคลซึ่งเราจะได้ทราบผลการเสี่ยงทายกันซึ่งท่านปลัดก็จะเข้าร่วมในพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญด้วยนะครับต่อไปจะเป็นในส่วนของการผลิตข้าวกันบ้างนะครับเรียนถามท่านอธิบดีชาญพิทยากรมการข้าวนะครับถึงเรื่องของการผลิตข้าวภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันว่าต้องมีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมยังไงบ้างครับ
กราบเรียน ท่าน ผู้บริหารกระทรวงเกษตรนะครับ แล้วก็ ต้องสวัสดีนะครับ พี่น้องชาวสภาเกษตรกร พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ จากสภาพที่เมื่อสักครู่นะครับ เราก็ได้ยินแล้วนะว่าเกี่ยวกับเรื่องข้าวของปีนี้ก็ค่อนข้างจะไม่สดใสเท่าที่ควร แล้วเราก็ทราบนะครับจาก ข่าวหนังสือพิมพ์รู้ว่าทุกวันเนี่ยเราทราบว่า มาตรการของรัฐเรื่องจำนำเรื่องประกันอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะ ต้องเพลาๆลงไป เพราะฉะนั้นในเรื่องของการ ลงมือทำนาของปีนี้เนี่ยผมก็อยากจะแนะนำนะครับสำหรับพี่น้องชาวนาซึ่งกำลังจะเริ่มต้นฤดูปลูกในปีนี้เนี่ยว่า เราคงจะต้องหันมาดูนะครับในเรื่องของต้นน้ำเรื่องของการผลิตเรื่องของประสิทธิภาพการผลิต ที่ผ่านมาเราเนี่ยเราละเลยในเรื่องนี้นะครับเราปลูกข้าวแล้วก็หวังเพื่อขาย แล้วก็ปลูกกันมากด้วยนะครับมีนาปรังก็ขยายตัวขึ้น แต่ในตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเรื่องของประสิทธิภาพการผลิตเรื่องของผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ เรื่องของต้นทุนการผลิตเนี่ยหรือเรื่องของคุณภาพเนี่ยเราค่อนข้างที่จะมองข้ามไปเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จากสภาวะที่บีบคั้นลงมาอย่างนี้ผมเสนอแนะนะครับว่า เราคงจะต้องมาดูเกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพการผลิต ประสิทธิภาพการผลิตเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับเรื่องของผลผลิตต่อไร่ จริงๆเนี่ยเราก็ทราบกันดีนะครับว่าผลผลิตของบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะสู้กับเวียดนามไม่ได้ หรือว่าประเทศอื่นๆนะครับเฉลี่ยของโลกเนี่ย ตก500กิโลกรัมต่อไร่แต่เราได้เพียง400กว่าเท่านั้น จริงๆไม่ใช่หมายความว่าชาวนาเราไม่มีฝีมือนะฮะเพราะว่าสภาพโดยทั่วไปเนี่ยพื้นที่นาของเราเนี่ย 50% หรือ30ล้านไร่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นข้าวนาน้ำฝน
ครับ
แล้วเราก็ปลูกข้าวหอมมะลิซึ่งไม่สนองตอบต่อการใส่ปุ๋ยมากตรงนี้สำคัญ อันนี้ถ้าสมมติเราบอกเราทำนาสู้คนอื่นไม่ได้ก็ไม่จริง ในเขตภาคกลางเนี่ยเราได้เป็นพันกิโลเป็นตันนะครับซึ่งก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยแล้วก็เทียบเท่าต่างประเทศ ทำอย่างไรที่ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราจะเพิ่มผลผลิตได้จริงๆแล้วเรามีวิธีนะครับเป็นรายละเอียดทางวิชาการซึ่งผมคิดว่าในหลายโอกาสผมก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปคงไม่เจาะลึกลงรายละเอียดนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของต้นทุนเราต้องมาคิดกันเลยนะครับต้นทุนเนี่ยเอาจริงเอาจังก็จริง ต้นทุนง่ายๆนะครับพี่น้อง เราดูสิว่าเราลงทุนไปเท่าไหร่ในการทำนาต่อไร่เนี่ย เห็นชัดๆนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอาจจะมีพี่น้องชาวนาอาจจะ แย้งผมก็ได้นะครับ1ไร่เนี่ยเราหว่านเราใช้3ถัง30กิโลซึ่งมากเกินไปเราแนะนำอย่างนี้มาตลอดถ้าลดลงมาเหลือถังครึ่ง15กิโลนี่คือคำแนะนำนะถ้าเหลือถังครึ่งเห็นไหมต้นทุนถ้าลดลงมาละครึ่งหนึ่ง อันนี้สำคัญมาก อันที่สองเรื่องของปุ๋ยเคมีก็เหมือนกันปุ๋ยเคมีเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไปเห็นความเขียวของข้าวแล้วชอบใส่ยูเรียเข้าไปตอนปลูกอัดเข้าไปเขียวเขียวไม่ใช่ดีนะทำนาเนี่ยเขียวแล้วแมลงลง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ปุ๋ยตามคำแนะนำเนี่ยแทนที่จะใช้ยูเรียครั้งแรกใช้16 20 0แล้วไปใส่ยูเรียในตอนข้าวตั้งท้องอันนี้คือคำแนะนำเราไม่เคยทำอย่างนี้หรืออาจจะทำอยู่บ้างนะครับตรงนี้เราก็จะประหยัดได้ อันที่สามเรื่องของสารเคมีอันนี้ชัดมากพ่นสารเคมีเนี่ยนะฮะ เงินก็เสียเงินส่งออกไอ้เงินที่ไปซื้อสารเคมีจากต่างประเทศแล้วก็สูญเสียอันตรายต่อสุขภาพและในที่สุด ข้าวเราก็มีสารเคมีปนเปื้อนอันนี้ อนาคตแย่มากถ้าสมมติเราถูกรีเจ็คถูกเขาไม่เอาซื้อข้าวเราเนี่ยอันนี้คือเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของสารเคมีนะบางทีเราก็ใส่ พ่นมากเกินไป ผมยกตัวอย่าง อย่างเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเราแนะนำบอกว่าถ้าสมมติว่า 40 วันเนี่ยข้าวอายุก่อน 40 วันเนี่ยเจอเพลี้ยไม่ต้องไปพ่นมัน นะไม่ต้องไปพ่นเลยนะเพราะว่ามันยังไม่ทำอันตรายข้าวก่อนอายุ 40 แต่เจอมาแล้วก็พ่น อันนี้คือเป็นการสูญเสียโดยเปล่าประโยชน์นะครับอันนี้ขอให้คิดนะครับเรื่องของฮอร์โมนเดี๋ยวนี้มีโฆษณามากมาย ฮอร์โมนใช้ไอ้ตัวนั้นตัวนี้ข้าวจะเต็มเม็ดเต็มอะไรจะซื้อใส่เข้าไป นะครับนี่เงินทางนั้นนะลดได้นะครับผมแนะนำมันอาจจะได้ดีขึ้นนิดแต่ว่าเราขาดการไปดูว่าไอ้ส่วนที่มันเพิ่มขึ้นกับเงินที่เราลงทุนไปคิดสัดส่วนแล้วมันเป็นยังไงต้องดูนะครับอันนี้ก็คือหนีไม่พ้นต้องไปดูบัญชีตามที่กรมตรวจบัญชีสหกรณ์เขาแนะนำนะครับเรื่องของการเก็บเกี่ยวสูญเสียเยอะใช้เครื่องเกี่ยวต้องไปดูคือมันเป็นความละเอียดนะซึ่งผมอยากจะแนะนำมันเป็นคำแนะนำทางวิชาการอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยเราขาดการเอาใจใส่นะพี่น้องเกษตรกรอาจจะเร่งปลูกเกินไปเลยลืมเรื่องนี้ไปแต่ตอนนี้เราคงไปหวังเรื่องของ ปลายทางไม่ได้และเรื่องตลาดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาดูตรงนี้ผมขอแนะนำนะครับว่าเราต้องกลับมาดูเรื่องของประสิทธิภาพการผลิตซึ่งกรมการข้าวเราพร้อมที่จะให้คำแนะนำครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากเลยนะครับ เพราะบางทีเราอาจจะปลูกกันเป็นประจำนะครับ ก็เลยละเลยไปกลายเป็นสิ่งที่คุ้นเคยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าฤดูการผลิตใหม่เนี่ยลองตั้งสติแล้วก็ปรับวิธีการคิดใหม่นะครับ เราอาจจะมีผลผลิตที่มากขึ้นนะครับด้วยต้นทุนที่ลดต่ำลงก็ได้ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีจากกรมการข้าวนะครับลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนถามท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ท่านโอฬารนะครับ ถึงเรื่องของการให้บริการในการสนับสนุนสินค้าการเกษตรต่างๆ ในฤดูการผลิตใหม่ครับขอเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับท่าน ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านผู้บริหารและท่านสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับครับสำหรับทางกรมส่งเสริมการเกษตรเองต้องเรียนว่าจริงๆแล้วทางกรมส่งเสริมการเกษตรเองเนี่ยถือว่าเป็นหน่วย นะครับที่ทำหน้าที่ นะครับเหมือนกับทัพหน้าของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่อยู่กับพื้นที่วันนี้เรามีสำนักงานเกษตรอำเภออยู่852อำเภอ นะครับมีเกษตรจังหวัดอยู่77จังหวัดทั่วประเทศมีศูนย์ปฏิบัติการนะครับซึ่งเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีโดยเฉพาะกับศูนย์ส่งเสริมฝึกอาชีพนี่อยู่อีก50ศูนย์ใน77จังหวัด หน่วยตรงนี้อยู่กับพื้นที่ทั้งหมดเลยครับโดยทำงานช่วยพี่น้องเกษตรกรโดยร่วมบูรณาการกับกรมที่นั่งอยู่ตรงนี้ฮะหลายกรมนะครับที่เรียนกรมการข้าวเองกรมพัฒนาที่ดินนะครับกรมหม่อนไหม นะฮะแล้วก็ทางกรมตรวจบัญชีทำงานปฏิรูปนะครับ กรมเสริมสหกรณ์เนี่ย ทางเกษตรในพื้นที่เนี่ยก็จะทำงานบูรณาการร่วมกับท่านรวมทั้งเกษตรสหกรณ์จังหวัดในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้นประเด็นวันนี้ที่โจทย์บอกว่าการให้บริการเนี่ย นะครับวันนี้การผลิตใหม่ที่เกิดขึ้นมาในฤดูกาลนั้นก็สอดคล้องกับนโยบายทางกระทรวงเกษตรกับสอดคล้องภาวะการผลิตที่ต้องเรียนว่าวันนี้การเกษตร มันก็ทำยากขึ้นทุกวันในภาวะของการแข่งขันด้านราคานะครับต้นทุนการผลิตที่เราสูงกว่าเพื่อนบ้านนะครับเงื่อนไขการค้าการผลิตที่สูงขึ้นในการคำนึงสิ่งแวดล้อมอะไรเนี่ยมันมีองค์ประกอบมาค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรในฐานะที่เป็นหน่วยงานสำนักในพื้นที่เนี่ย นะฮะก็ปรับตัวให้สอดคล้องกันนะครับที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในวันนี้ต้องพูดว่าใช้คำได้เลยว่ากรมส่งเสริมการเกษตรนั้นได้ปฏิรูปงานส่งเสริมการเกษตรนะครับเพื่อเข้าไปบริการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะตั้งแต่ต้นฤดูการผลิตนี้นะครับเป็นต้นไปเนี่ยเราปฏิรูปเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับที่ผมเรียนว่าในสิ่งที่ตอบโจทย์ได้เนี่ยในหลายเรื่องเนี่ยดังนี้เราปฏิรูประบบงานส่งเสริมเพราะทางเจ้าที่เกษตรนักส่งเสริมผมเนี่ย ต้องรู้ปัญหาพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ช่วยเหลือด้วยโดยเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ผมเรียนข้างต้นเนี่ยนะเข้าไปช่วยเหลือให้ถูกโจทย์ถูกคนถูกเวลาถูกสถานที่ ระบบที่เราเปลี่ยนขนาดนี้คือระบบการจัดการในเรื่องข้อมูลก่อนท่านจะเห็นข้อมูลค่อนข้างมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้บริหารจัดการข้อมูลเชิงระบบ mapping คือเชิงข้อมูลเชิงแผนที่ ซึ่งจะมีข้อมูลเชิงลึกมากเบี้ยวมันก็ได้เพราะแผนที่มันล็อกอยู่นะครับและขณะเดียวกันเจ้าที่ก็เห็นภาพเกษตรกรก็เห็นภาพในข้อมูลนั้นซึ่งเราเรียกว่าระบบ mapping และขณะเดียวกันวันนี้การเข้าถึงระหว่างเจ้าที่เกษตรกรต้องเร็วมากเข้าถึงแบบก่อนไม่ได้แล้วครับไปเยี่ยมเยียนอยู่เนี่ยไม่พบปัญหาวันนี้ก็ใช้ระบบที่สังคมปัจจุบันมีการสื่อทันสมัยที่เรียกว่าสื่อทางไกล นะวันนี้เราใช้ทั้งไลน์ใช้ทั้ง Facebook ใช้ทั้ง ระบบไอทีทั้งหมดเลย
คือครบทั้งโซเชียลเลยนะครับ
ครับทั้งโซเชียลเลยฮะเข้าไปทั้งระบบเลยนะฮะเพื่อให้ติดต่อกับเจ้าที่ที่เก่งๆได้และตอบโจทย์ตอบปัญหาทันทีและขณะเดียวกันในระบบการส่งเสริมเนี่ยขณะที่ช่วยเกษตรกรเนี่ยก็ปรับระบบในเรื่องของการให้เกษตรกรมีส่วนร่วมเนี่ยสูงขึ้นเพราะว่างานที่ช่วยชาวบ้านเนี่ยต้องเป็นโจทย์ของชาวบ้านไม่ใช่โจทย์เจ้าหน้าที่นะครับและขณะเดียวกันเนื่องจากขอบเขตงานเกษตรมันเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ล็อกเป้าหมายให้เป้าหมายในการพัฒนาที่ทำตัวอย่างเนี่ยให้มันชัดเจนว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นระบบนี้ก็เรียกระบบ MRCF ใช้ในกลไกของกรมส่งเสริมเกษตรทั้งหมดนะครับที่จะช่วยในการทำงานที่ถามว่าถ้าเกิดระบบตรงนี้ขึ้นมาแล้วนั้น ในฤดูกาลนี้เกษตรกรจะได้อะไรและต้องทำอะไรบ้าง ต้องเรียกว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องให้เกษตรกรได้คือเบื้องต้นเนี่ย คือให้ข้อมูล ต้องทำอะไรครับเหมือนวันนี้ ถ้าว่าที่ท่านรองเลขาสำนักงานเศรษฐกิจเกษตรพูดว่ากรณีของข้าวโพด มันค่อนข้างน่าเป็นห่วงต้องเฝ้าระวัง ถามว่าในกรณีสินค้าพืชไร่เนี่ย3ตัวมันเคลื่อนกันอยู่แล้ว นะครับก็คือข้าวโพดอ้อยมันสำปะหลัง มันสำปะหลังวันนี้ฮะทิศทางค่อนข้างดีเพราะราคาในรอบที่ผ่านมาค่อนข้างดี
ครับ
เกษตรกรข้าวโพดเคลื่อนไปมันแน่นอน ทีนี้เคลื่อนไปมันจะให้เขาเคลื่อนไปไร้ทิศทางไม่ได้สิ่งหนึ่งที่เราทำวันนี้คือนโยบายกระทรวงเกษตรที่ผมบอกว่าต้องเข้ามากับเคลื่อนคือนโยบายกระทรวงเกษตรนี่บอกว่าวันนี้ถ้าเราจะทำการผลิตได้ต้นทุนลดต่ำยิวต้องสูง แต่ยิวต้องสูงต้องคือผลผลิตต้องสูงเนี่ยต้องอยู่ในที่ที่เหมาะก่อนเพราะฉะนั้นนโยบายโซนนิ่งที่กรมพัฒนาที่ดินพัฒนาขึ้นมาแล้วกระทรวงเกษตรร่วมทุกหน่วยงานสร้างเป็นโซนนิ่งประกาศออกมาเนี้ยวันนี้ได้มอบให้ทางเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอเนี่ยเอาข้อมูลโซนนิ่งมาประกาศที่อำเภอ ลงในรูปแบบ mapping เพราะฉะนั้นเกษตรกรวันนี้ถ้าอยากจะเปลี่ยนข้าวโพดเป็นเปลี่ยนไปปลูกมัน นะครับโดยเฉพาะวันนี้ เหนือภาคเหนือตอนล่าง ที่พื้นที่มันน้อยแนวโน้มวันนี้ที่บอกสำรวจร่วมกับสมาคมมันสำปะหลังเริ่มมีแนวโน้มจะปลูกขึ้นในภาคเหนือสูงขึ้นมันสำปะหลังที่แทนข้าวโพด กรณีอย่างนี้ท่านดูก่อน ว่าที่ท่านอยู่ในเขตโซนนิ่งไหม นะครับเพราะถ้าท่านอยู่ในเขตโซนนิ่งได้ท่านก็จะมีโอกาสนะครับที่จะมีผลผลิตที่สูงนะครับในกรณีนี้ให้กรณีที่2เนี่ย เป็นกรณีที่เราพยายามบริหารเรื่องสินค้าเพราะผมให้แนวทางกับทางเกษตรไปแล้วว่าเจ้าที่เกษตรนั้นเป็นผู้จัดการการเกษตรในพื้นที่นักส่งเสริมนะครับที่ต้องดูแลเรื่องพื้นที่การเกษตรดูแลเรื่องสินค้าเกษตรและดูแลตัวเกษตรกรเพราะฉะนั้นปริมาณอีกอันหนึ่งซึ่งกระทรวงเกษตรก็มีนโยบายในเรื่องที่จะสร้างความสมดุลสินค้าเพราะวันนี้เราก็บ่นเรื่องของล้นตลอดเวลา นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็เริ่มมองเรื่อง demand supply ซึ่งปกติกระทรวงเกษตรเล่น supply เป็นหลักนะครับ demand เราก็ทำยากนะฮะแต่ในข้อเท็จจริงวันนี้ตัวอย่างเหมือนการบริหารจัดการผลไม้วันนี้บังเอิญ เราไม่ได้นำเสนอทางภาพ PowerPoint นะครับแต่ทางสื่อต้องการตัวอย่างจะชี้เห็นได้ ในกรณีบริหารจัดการผลไม้รอบนี้ก็ได้มีการทำแบบนี้ในพื้นที่ แล้วก็ให้มีข้อมูลว่าสินค้าเนี่ยมันออกที่ตำบลไหนหมู่ไหน ในจังหวัดไหนเมื่อมันเวลาเท่าไหร่ นะครับลิ้นจี่จะออกที่ไหนวันไหนนะครับและเงาะที่ตราดออกวันไหนแล้วไปที่ลงไหน แล้วลงไหนขายที่ไหน แล้วในพื้นที่นั้น demand supply มันสมดุลไหม นะครับอย่างน้อยทำไมครับ ข้อมูลนี้ไม่ 100% นะฮะเพราะเป็นข้อมูลการค้าปนแต่พี่น้องเกษตรกรจะเริ่มเห็นทิศทางเพราะฉะนั้นผมอยากให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเข้าไปติดต่อกับทางเจ้าที่เพื่อดูส่วนนี้ส่วนข้อมูลกายภาพข้อมูลปัญหาการผลิตในพื้นที่นะฮะก็ให้ข้อมูลก็ลงใน mapping เลย วันนี้เมื่อไปเพชรบุรีไปก่อนแล้วจากคลินิกเกษตรแล้วก็เชิญฟังท่านไปดูที่สำนักงาน Smart Office เพราะวันนี้เราปรับกลไกในการบริหารนอกจากระบบส่งเสริมแล้วเนี่ย เราปรับการบริหารจัดการในหน่วยงานเราปรับให้เกษตรอำเภอ115อำเภอเนี่ยทำโครงการ Smart Office ที่ให้บัตรประชาชนเนี่ยเข้าไปสู่การบริการได้นะฮะในส่วนนี้ถ้าเข้าไปนั่นจะเห็นเลยครับว่าในข้อมูลเนี่ยจะตอบเลยว่าในส่วนของจังหวัดเนี่ย mapping ที่ว่าเนี่ยสินค้านี่มันเกินหรือมันขาดในพื้นที่และสินค้าที่อยู่ในที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ เพราะหลายตัวที่ท่านรองเลขาสกพูดเมื่อกี้ นะครับก็มีของปาล์มน้ำมันเนี่ยเป็นพืชยืนต้นแต่วันนี้4 ล้านกว่าไร่ที่ปลูกแล้วนะ ทางโซนนิ่งเคยวางไว้พื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันเหมาะเป็นหลายสิบล้านไร่นะครับที่มีความเหมาะ แต่ในข้อเท็จจริงที่ปลูกอยู่แล้ว4 ล้านกว่าไร่เกือบ5 ล้านไร่เป็นที่ที่มีการปลูกในเขตโซนนิ่งที่เหมาะอยู่แค่ไม่ถึง3 ล้านใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีปาล์มแก่อีกถ้าปาล์มแก่ที่อยู่ไม่เหมาะมันต้องตัดไหมที่ไม่เหมาะถ้าจะปลูกใหม่ยืนต้นต้องดูยังไง ข้อมูลเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ในขณะเดียวกันนอกจากให้ข้อมูลเหล่านี้แล้วที่เกษตรกรต้องทำนะครับวันนี้ท่านอธิบดีกรมข้าวบอกแล้วว่าทำการเกษตรวันนี้ยากต้นทุนมันสูงเพราะฉะนั้นอย่าเดินให้พลาดนะครับต้องยอมขวนขวายหาข้อมูลนะครับอันที่สองก็คือองค์ความรู้นั่นคือเทคโนโลยีและองค์ความรู้ที่ต้องมีผมเรียนนะครับวันนี้สิ่งที่เราให้เลยนะเรื่องความรู้ก็คือว่า เกษตรกรเองนั้นต้องการให้เกษตรกรเนี่ย ได้ความรู้จากทั้งฝ่ายวิจัย วันนี้กรมวิชาการเกษตรก็มีงานวิจัยเยอะแยะปลูกปาล์มพันธุ์ใหม่นะครับสวกทางก็สั่งพันธุ์ใหม่มาจะปลูกนะครับพืชอะไรเนี่ยพันธุ์ไหน นะครับ นอกจากเมื่อกี้รู้แหล่งที่ปลูกแล้วนะครับ มันสำปะหลังจะยิวสูงในปลูกพันธุ์ไหน ในเขตพื้นที่ไหน อ้อยก็มีบอกนะครับว่าพันธุ์ที่ปลูกในแห้งแล้งพันธุ์ในปลูกที่แห้งแล้งมากแห้งแล้งน้อยพันธุ์ไหน สิ่งเหล่านี้เกษตรกรต้องรู้ข้อมูล แล้ว สิ่งที่สำคัญคือวันนี้ผมกำลังเอาข้อมูลทางวิชาการกับอีกข้อมูลหนึ่งเขาเรียกว่าข้อมูลองค์ความรู้ชาวบ้าน คือข้อมูล Smart Farmer ต้นแบบ โครงการกระทรวงเกษตรวันนี้แยกเกษตรกรแล้ว ว่ากลุ่มไหนเป็น Smart Farmer กลุ่มไหนเป็น smart ยังไม่เป็น smart นะฮะที่เราเรียกกับอีกกลุ่มหนึ่งคือ Smart Farmer ต้นแบบ สุดยอดที่สุดในการพัฒนาเกษตรวันนี้ Smart Farmer ต้นแบบครับ ไม่ใช่ผู้ชนะเลิศแห่งประเทศนะครับ แต่ในทุกพื้นที่มีคนต้นแบบในแต่ละสาขาและในแต่ละประเด็น กำลังดึงองค์ความรู้จากคนเหล่านี้ออกมาให้เจ้าที่ถอดองค์ความรู้เขียนแบบข้อมูลชาวบ้าน เพื่อให้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน และให้เกษตรกรต้นแบบเหล่านี้เป็นครูครับ วันนี้ในพื้นที่นะครับโอเคเหมือนเราไปหนองปลาไหลนะฮะที่เพชรบุรียกตัวอย่างใกล้ๆมาเนี่ยมีเกษตรกรต้นแบบข้าว2 คน ตรงนี้จะเอาข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วให้พี่น้องเกษตรกรให้เกษตรกรต้นแบบเป็นพี่ นะฮะของเกษตรกรอื่นที่ยังมีจุด
ต้นแบบในการเรียนรู้ข้อมูลต่างๆเลยนะครับ
ครับใช่ครับ แต่ไม่ต้องตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้อะไรต่าง แต่เข้าสู่การเรียนรู้เลย แล้วให้เรียนรู้โดยมีการสื่อสารกันทางไกลได้ก่อน สิ่งเหล่านี้เป็นกระบวนการในการปรับนะครับในการทำงาน ซึ่งจะปรับการบริการ และในศูนย์เองเราปรับศูนย์นะครับ ศูนย์กรมส่งเสริมเกษตรมีศูนย์เฉพาะด้านเช่นศูนย์บริหารศัตรูพืชเนี่ย เรื่องศัตรูพืชเป็นต้นทุนสูงมากครับ วันนี้ รณรงค์มากแล้วก็ ศูนย์บริหารศัตรูพืชเนี่ยของกรมมี 9 แห่งเนี่ยทั่วประเทศโยนตรงนี้ไว้ และขณะเดียวกันในนี้ได้มีการเกิดงานอารักขาพืช เพื่อจะกลับมาดูแลเรื่องศัตรูพืช เพราะต้นทุนตรงนี้สูง เพื่อจะปรับปรุงระบบตรวจวิเคราะห์และการใช้สารเคมีในเรื่อง safe use ให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นกรณีนี้นะครับผมได้เรียนว่าศูนย์นี้จะช่วยบริการเราพร้อมกับเรื่องศูนย์จักรกลแต่ขณะเดียวกันจะมีศูนย์อาชีพที่ปรับใหม่นะครับ ปรับจากศูนย์พืชสวนศูนย์อะไรต่างเพาะเลี้ยงเนี่ย ให้รองรับจังหวัดทุกจังหวัดเลย ให้เป็นศูนย์สหวิชาครับ เข้าไปในศูนย์นั้น เกษตรกรที่อยู่ในจังหวัด ตอนนี้ที่รับผิดชอบแต่เดิมศูนย์ที่รับผิดชอบ10 กว่าจังหวัด เดี๋ยวนี้รับผิดชอบ2-3 จังหวัด แต่รับผิดชอบลึกครับ จังหวัดใดปลูกพืชอะไรเนี่ย ศูนย์ที่รับผิดชอบ2 จังหวัดนี้เอาหมดทั้งพืชไร่พืชสวนแล้วก็เอาแบบสหวิชาเลยครับ ตั้งแต่เริ่มต้นปลูกยังไงปลูกลิ้นจี่ปลูกลำไยที่ศูนย์ต้องเลี้ยงผึ้ง นะครับเลี้ยงผึ้งนอกจากปลูกให้น้ำจากน้ำเสร็จแล้วออกเป็นลำไยต้องแปรรูปนะครับ และเกษตรกรเข้าเรียนรู้นะครับ เรื่องน้ำต้มควันไม้เลี้ยงจิ้งหรีดพร้อมเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นศูนย์บริการทางวิชาการ ซึ่งอยากให้พี่น้องเกษตรกรกลับมาดูเรื่องการปรับปรุงระบบนี้และใช้ประโยชน์จากระบบนี้ให้มากในการเกษตรยุคนี้นะครับ ที่ผมเน้นว่าเกษตรยุคนี้จะนั่งรอไม่ได้ ต้องเรียนรู้ขวนขวายนะครับและดิ้นรนเชื่อมโยงกับเจ้าหน้าที่ครับตรงไหนจุดไหนมีปัญหาท่านบอกมาได้ที่ผมเรียนว่ามันขอบเขตกว้างมันอาจจะไม่บอกท่านวันนี้ท่านอาจจะบอกว่าเป๊ะเป๊ะทุกจุดเนี่ยอาจจะไม่นะครับเราอยู่ระหว่างการปรับตรงนี้เพื่อตอบสนองท่านครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับขอเสียงปรบมือให้กับข้อมูลดีๆด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันมี Smart Farmer ต้นแบบแล้วนะครับเกษตรกรบางคนก็เป็นเกษตรกรมือถือนะครับเพราะฉะนั้นจะได้ข้อมูลอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ผ่านทางโซเชียลระบบต่างๆด้วยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับมีหนึ่งหน่วยที่ได้รับการกล่าวถึงก็คือเรื่องของกุ้งนั่นเองนะครับโอกาสนี้นะครับเรียนถามท่านอธิบดีกรมประมงนะครับท่านนิวัฒน์นะครับถึงการผลิตกุ้งนะครับภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ
ครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เชิญมาบรรยาย วันนี้นะครับก็เป็นโชคดีนะครับที่ผมได้
และพี่น้องเกษตรกรคงทราบถึงรายละเอียดแล้วนะครับว่า เราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเพื่อจะรับมือกับ ราคาสินค้าเกษตรลู่ทางในการตลาดว่า สดใสน่าเป็นห่วงพึงระวังอย่างไรก็เป็นหน้าที่ของท่านผู้ชมและพี่น้องเกษตรกรแล้วนะครับที่จะต้องไปเตรียมตัวในต้นฤดูกาลผลิตเพื่อให้เหมาะสมและก็สอดคล้องกับภาวะตลาดครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่